มาร่วมงาน
คล้ายๆรักคนผิดป่ะพี่
คล้าย
คล้ายๆใช่ไหมแต่ว่ามันจะมี พ่อแม่มีอะไรไม่ได้เยอะมากใช่ไหมนั่งอยู่แล้วที่เหลือเป็นแขกเฉย
ครับก็จะมีแน่นอยู่ตรงในส่วนของพ่อแม่เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ้าสาวเจ้าบ่าว
โอเคครับ
และอาจจะมีเดอะแก๊งจะนั่งอยู่ตรงไหนแล้วแต่เรา
โอเคโอเค โอเค เดี๋ยวขอเวลาหาแต่สำคัญเลยเดี๋ยวผมขอคุยกับนักแสดงก่อน
นักแสดงมานักแสดงมา
เดี๋ยวผมไปนั่งด้วยก็ได้ สวัสดีครับ ที่เหลือไปก็ลองจัดเตรียมดูก็ได้เตรียมพ็อปเตรียมอะไรก็ได้
ขอคุยกับทีมกล้องได้ไหม
ทีมกล้องมานี่ทีมกล้องไปนะ คนหนึ่ง
ซ้อนไหล่นะครับ
โอเคแล้ว
ถอยหลังแล้วก็ซ้อนไหล่
ติดผ้าม่านถอยหลังติดผ้าม่าน โอเคโอเคประมาณนี้ ป้าไปซ้ายเองนิดนึงครับซ้ายเองนิดเดียวนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ
โอเคครับ
ขอโทษนะครับคุณป้าเสื้อลายกระเถิบหน้าขึ้นมานิดนึง โอเคตรงนี้นะครับแล้วคุณป้าอีกคนนึงชื่ออะไรเอ่ย
ป้ายับขึ้นมาอีกหน่อย
ป้าไม่ต้องกระเถิบคุณป้าถอยคุณป้าเสื้อโคคาโคล่าอะไรเนี่ย โอเคครับป้าไปซ้ายเอง โอเคครับประมาณนี้ โอเคครับ
แก้ว
ได้แล้วล่ะโอเคครับพร้อม
พร้อมเพลง
มากิน
ถ้า manual นี่วืดกว่านี้ครับไม่ต้องเอาต้อง F4 ครับ F 3.5 F4
ไม่ธรรมดาธรรมดาผมถ่ายผม manual ตลอดผมไม่เคย auto เองไปเอาจอบดีกว่าไปอยู่ข้าง ยกกล้องไปอีกฝั่ง เมื่อกี้เราได้ฝั่ง
ครับ
มาใช่ครับ
มาแต่บ้านครับ
มาแต่บ้านเนาะ โอ้นั่งรถมาบ่ โอ้
ขี่มอไซค์ครับ
ขี่มอไซค์บ่ โอ้บุตรกาฬสินธุ์นะครับมาเยี่ยมนะครับวันนี้
มาเบิ้ง
มีอะไรติดไม้ติดมือมาให้บ้างไหมครับ
MV ครับ
มีอะไรติดไม้ติดมือมาให้บ้างไหมครับ
เอาเห็ดมาฝากแม่
อู้เฮ็ดบ่ เฮ็ดหยัง
เห็ดปี
ฮะ
เห็ดปี
เฮ็ดปีไปไปหยัง เฮ็ดปี โอ้ โอ้ผ่านครับมุกนี้ผ่าน โอ้ครับผม สบายดีเนาะ
ครับผม
สบายกูบ่มี
โอ้อยากเตะหมาตัวนี้เลยนี่ โอ้ยจะกัดกูเลย โอเคครับ อู้ยังมีบ่อพร้อม บ่อไฟเลย
ไม่ ของพี่
ไอ้คนอันแปลลามไหมทุกคน แล้วบ้านยังกูเมื่อกี้นี่
บอกพัชรามีพี่ครับ
ฝากไป พระเอกฝากไปพระเอก
โอ้
ทีมกล้อง รอมอนิเตอร์ไว้ให้ผู้กำกับดูด้วย
ไปไปไปอยู่ไหนไปไป
เจอยังเอส
ตัวบอกคงเอาเก้าอี้หลังรถมาด้วยหน่อยเก้าอี้สนาม เอาเก้าอี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สันสมาชิกชมรมคนชอบ
สวัสดีครับ
เขาทีมเดียว
เขาจีทีมไว้ให้เจ้าได้หลายอยู่พี่ กองไฟเขาตัวนี้
ล่มมาตะกี้คือตอกคือมาตอกกัน โอ้ย ซัมโมมี่ความหมายยังไงนี่ ล่มมาตั้งผีมาตอกทั้งผีคือมาเอาไปทั้งหมด
ตอนนี้แล้ววางข้างยาง
บ่
มันจะบ่ลงน้ำ ไอ้บวงสิตี ลมพัดทางนี้ได้แต่เขาตอกฟังผิด โคตรเท่ง
พี่เล็กมาบีบกับผู้กำกับเลย มาน้องแอนนามาบีบกับผู้กำกับเลย
ของ ไม่ใช่ละ
ทีมกล้องอุปกรณ์
เก็บเบื้องหลังบรรยากาศครับ
ยูทูบเบอร์เมืองไทยครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณพระ
เอาละเอาละ
ถูกหนูโดนด่าไปหนึ่งดอก
ใคร เสื้อเหลืองนะ
สามดอกสี่ดอก
จัดหนักเลย
ใช้ผี
ตัวนี้ยังไม่ใส่เลย
ใช่ไหม
ตัวนี้มีป่าบ่สบาย
เฮ้ยมารวมทุกข์รวมทุกข์กันได้มึงมวนน่ะ
มาใส่
ที่เหลือที่เหลือเราอารมณ์เรานะเราอยากจะกอดเขาเราก็กอดเขา เราเล่นด้วยกันมาตั้ง
ก็ดีเลยเทวดาเอ้ยพัดไม่ข้ามเลยลูกวันนี้
เนี่ยถ้าเรากอดจริงๆมันจะเป็นอย่างนี้เมื่อกี้เราเหมือนแบบไอ้เหี้ยกูรังเกียจมึงเหลือเกิน แต่ อย่างนี้ดีไหม นะทีนี้
ล่าสุดที่ผมคุยกับ
เดี๋ยวพี่
ป่าอีกแล้ว
ยังเขาเป็นเดี๋ยวเขาลงก่อน ได้อีกอันหนึ่งมันเป็นละกว้างใช่ไหมพี่ Action
แล้วก็บินตามกันครับผม
กอดกัน หาวิ่งเล่นกัน
แล้วก็บินตามกัน
กดลงได้
มันสงสัยเลย
อืม
เฮ้ยแบบนี้คือไงเถอะวะเสียงดังแล้ว
คัดก่อนครับ อันนี้ผมยอมเห็นฝั่งได้ถ้าไม่ผมฝั่งได้พี่ พี่ถอยได้ครับ คือถ้ามันมาจากข้างแล้วเห็นฝั่งมันไม่สวย
เยี่ยม
ระวังรถนะ
รถจะฝ่าต้อง ฮะ เอามากางให้ได้
นี่จะกระโดดมา แค่เห็นแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยนางเอกแม่งเดินเลยเราแบบมองเลยนะมองแบบเฮ้ยเชี่ยเขามาเดินทำไมวะเศร้าๆเลยนะลองดู จริงจริงโฟกัสเราต้องอยู่ที่รถ ใช่ใช่อยู่ที่รถ ไม่ได้อยู่ที่
ที่รับระบบ
แต่ตอนเริ่มอยู่ที่ผู้หญิง
เลยใส่เสื้อส้มเลยจ้าเอารถเลยใส่เสื้อส้มเลยจ้า
50แล้วถ่าย speed 50
อ่อนดี
แล้วถ่าย
อ่อนเลย
บ่จ้าอากาศดีดี
ไปยืนในข้างนอก ข้างนอกอ่อน
แต่ก่อนหน้านี้เรา 50
นึกเกรงใจแดด
ใช่เด็ก แต่เขาจะถี่เองต้องรับมาตั้งแต่มองเห็นเขาเห็น เขาไปไกลๆต้องเห็น มันก็ต้องเป็นกลางวันเพราะว่า ตรงนั้น
คุณไปนอนเลยไป นุ่นพุ่มงานไปนอนได้ไป
โอ้ไปนอนไหนผมไปนอนไหนผมไปเอาเปมาสิ
สาว สาวต้องน้อย
สาวต้องไว้เราคอยอายต้องไว้เราคอยอายต้องไว้เราคอยอายตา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 
เดี๋ยวเขามาสอนทริกกันเลยนะจังไหน ไม่จังไหน
จับข้อเสียนี่
จับข้อเสือ
จบเลยนะ เอาเหรออยู่ที่พักเหรอ ต้องไม่เอามานะเดี๋ยวเอาตอนเปลี่ยน กล้องเตรียมลงน้ำแล้วมึงพักหน้า จัดการเองเลยมึงมาวัดข้างนี้ก่อน กูไม่ลงไปกับมึง เพราะว่าพี่กำลังรักษาอาการแพ้อยู่
เป็นแนวไหนอ่ะ
แนวเดิม แต่กล้องเขาเองกล้องเขาเสียงเฉยเราเดินธรรมดา เพลงนี้ครับเพลง
วุฒิกาฬสินธุ์สอง
ผมอยากสัมผัสได้ไหม
เหรอ
เอาถ่ายเลย
หยิบไป
จอดอะไร ว่าแล้ว ไม่ใช่กู ผมว่าท่านได้ถ่ายอยู่ได้ เอาลงน้ำหมดนะ
อะไรนะ
นะครับเพื่อความสมจริงในการลูกพี่
โอ้ย
พี่ โคตรเจ๋งมันหิวเลย
ให้สมจริงหน่อย
ปวดแขนลูก
ใส่คอใส่คอใส่คอเตรียมตัวเลย
พี่
ฝากติดตามด้วยนะครับเร็วๆนี้หลื่นควมฟ้านะครับกับ ทีมงานคุณภาพนะครับจากท่านผู้กำกับพีทนะครับ
แล้วเดี๋ยวเถิบมา เถิบขึ้นมา เดี๋ยวต้องเข้าไปนอนร้อนหน่อย แล้วก็มือ เอานี่ลองนี่ลอง แล้วก็มือที่ผู้หญิงยื่นมา น้องมาถ่ายก่อน หันหน้ามาแล้วเรายื่นมือที่เราจะ
13ครับเลย สองใบครับ สองใบครับสองใบ บอ ครับ เอาท่านผู้ชมเขาสิฟังเราเองตัว
เอามือกลับไปก่อน ลองดูไหม action ก็ยื่นมือมาให้เขา กันไม่ได้ พร้อม 3 2ยื่น ไม่ได้เลยหนักเลยนี่
พร้อมแล้วบอกนะ ยื่นครับ
แหวนแล้วจับมือกันนะเอาใหม่ขออีกทีนึงถือไว้
ลูกพร้อม3 2ยื่น ขอโทษครับขอโทษครับเอาใหม่พร้อมแล้วบอก3 2ยื่น
ใส่แหวนเสร็จ มือออก โอเคครับคัดอ่ะ พี่อะไรนะ
สักนะ